ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
เฮ้ย
นี่อะไร
เจอหนูด้วย
ไหนหนูเอ้ยไอ้ปีศาจหายไปไหนแล้ว
ตุ้มเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ยบ้านพัง
หอย
เฮ้ย
จบละ
บ้านหาย
เอาแล้วยี่มา
ไงชาวพิกิจทุกคน วันนี้พี่พีมีเซิร์ฟพิกเซมอนดีๆมาแนะนำระบบต่างๆมากมายเซิร์ฟลื่นมากไม่มี lag แม้แต่นิดเดียวมีโปเกมอนครบทุกตัวบอกเลยเซิร์ฟโคตรดีแล้วก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมายมาเล่นกันได้ที่เซิร์ฟ ไอ พี เอ็ม ซี Pixelmon อี วี รายละเอียดต่างๆใต้คลิปเลยนะครับผม
Official
โอเคครับผมวันนี้พูดกับผม หนึ่งสองศูนย์เก้านะผมวันนี้ผมจะทำคลิปช่วยไก่คิมนะผมหลังจากที่วันนั้นผมแกล้งมันซะแบบโอ้โหยังไม่อยากแกล้งแล้วทุกคนต้องดูไปกดติดตามช่องมันด้วยนะผมอย่าลืมดูคลิปนั้นด้วยนะผมผมจะแปะไว้ให้ตรงด้านขวามือแล้วกันทุกคนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับผม
ไอ้คิม
ฮะเพื่อน
เราไปขุดมาเพื่อน
โอเคได้เลย
ไปไปขุดมอน
มันจะทำ story แล้วคนจนเลยมันไม่รู้ทุกคน
เข้าป่าขุดไม้เอาเยอะไหมเพื่อน
ผมแปลงร่างเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคนผมลืมบอกเลยนี่ตัวเล็กจี๊ดเลยทุกคนผมปรับมุมมองอย่างนี้จะได้มองหนูแบบง่ายๆนะคนมุมมองของหนูมันจะได้แบบใกล้ๆทุกคน
เย้
ละกันผมจะมาช่วยมันนะทุกคนหลังจากที่ผมแกล้งมันเยอะผมแบบคืนดีมันพวกมันหมดแล้วนะทุกคน
ก็เอาไปโตเติมบ้านไงเพื่อนใช่
ได้ข่าวว่าแบบมันจนกันมากเลยนะช่วงนี้จะทำการแปลงร่างเป็นหนูให้ของมันนะทุกคน
จะไม่มีอะไรกินแล้วแหละเพื่อน
เรามาค้นจนแม่หน้ามนเลยไม่มอง
เฮ้ยไม่ได้มองเฮ้ย
ลงเหยุคไหนวะเนี่ย
ดาวดับเบิลดอนดับเบิลดอน
จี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 
ดักคนแก่
จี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 
เฮ้ย
อะไร
เจอหนูด้วย
ไหนหนู
จีจี
เอ้ยไอ้จี
จี๊ดมานี่จี๊ด
แล้วแต่ทุยหนีพ้นไง
โอ้ยหนี
จีจีจี
เราเอาหนูไปเลี้ยงไว้
เลี้ยงเราทุกคน
จะดีอยู่
ดีเลี้ยงหนูไงหนูก็น่ารักมีอยู่ในบ้านน่ารักเลยนะเว้ย
ได้ทำไมมีทรัพยากรนะ
นี่ไงเอาชีสให้มันเลย
เฮ้ย
อาชีสชีสชีส
โห
ให้เยอะเกินไป
เย่เย่เย่
แล้วเราจะพาหนูไปไงเนี่ย
กินกินกิน
เรา
หนูว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าโอ้ย
เราจะบอก
เป็นเป็นเฮ้ย
ให้ และต่อสะพานนี่
นี่ต่อให้หนูเลยไปเลยลูกพ่อ
นี่นี่
ลงลงทุนไงลงทุน
จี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 ที่ก็ดูหนูใช่ไหมฝากติดตามพวกมันด้วยนะผมทุกคน
หนูก็ดีใจไปไปไปบ้านกันเถอะ
ไปบ้านกันเถอะทุกคนมุมมองอาจจะมึนๆเงาๆมึนๆเงาๆมึนๆงงๆอยู่นะทุกคน
หนูยังดีเลย
ยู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 
เรามีบ้านให้หนูด้วย
เฮ้ยมีบ้านด้วยเหรอ
วาง
อะไรอ่ะโอ้โห
นี่คือบ้านของนาย
เข้าไม่ได้เหรอ
โดดใหญ่เลย
เย้ ดีใจดีใจดีใจ
เลย
อันดรอปดรอปให้ในอาหาร
ให้ในโอ้สุดยอด
ให้ในจานอาหาร
โอเคโอเคคิมเราไปตัดไม้กันต่อเพื่อนเราเราได้หนูมาละหนูอยู่นั่นแหละ
การให้ของมันทุกคนมันอุตส่าห์ให้อะไรเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนนี่
ย
ให้นี่แล้วกันทุกคน
เออคิม
ฮะ
ในช่วงนี้เราขาดแคลนอาหารนะเพื่อนเราไม่มีข้าวกินว่ะ
ขาดแคลนอาหารหนอ
ไม่
เตา
เก็บของนี่ก่อน
เตาอบก็มีมีมีแต่เนื้อดิบอะไรงี้
เนื้อดิบอะไรงี้
แย่รู้สึกแย่เราแบบเราไม่มีของกินเลยอะแต่แบบเราอยากจะมีแบบความคิดแบบว่าเรากลับบ้านไปปุ๊บเราได้ของอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อยากได้ของกินอร่อยใช่ไหมไอติมมันแล้วกันไอติมแล้วก็ energy drink ทุกคน energy drink
อาหารอิตาเลียนพิซซ่าอะไรเงี้ย
ต้องพิซซ่า
มีโอริโอด้วยทุกคนชอบกินโอริโอ
อร่อย พิซซ่า
พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์
พิซซ่าลาซานญ่าอะไรเงี้ย
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะรอว่ามันกลับบ้านนะทุกคนปรับเป็นมุมมองปกติดีกว่า
โอ้ยมีหรอกมากเนื้อชิ้นดีก็ยังดีอะอะไร
โอ้โหเนื้อชิ้นนี้ยังดีอะทุกคน
สเต็กไก่ย่างห้าดาว
เดี๋ยวผมเอาเหล้าให้มันเลยทุกคน
น้ำจิ้ม
ไม่ใช่เหล้าทุกคนเป็นน้ำน้ำเปล่าเฉยๆทุกคนน้ำเปล่า
อร่อย
ไปไหนแล้ววะ
อืมอร่อย
นี่แล้วผมจะไปให้ของมันทุกคน
เราได้มาสาม stack เกือบครึ่งแล้วอ่ะเพื่อนไปกันไหม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไอ้หนู
ตึ๊บ
ไอ้มาอะไรอ่ะ
หนูน้อยเอามาให้นี่มาให้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหนูดู
หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยนี่
ไม่เอามาอย่างไร
Energy
นี่นี่นี่เอกนี่นี่
Energy drink Energy drink
เฮ้ย
ว้าว
นี่มัน
ใช่แล้ว
นี่มันตีตีดีตีดี
ตี
ตีลองลองลองแซ่บๆดูดิ
กินแล้วจะเป็นสีลุง
ชึบอุ้ยหายตัว
ไอ้คิมมึงหาย
ว้าว
มีแต่ตัว
ดูดิ
มีแต่ตัวแล้วหัวจานนะ
ดูกู
ว้าวว้าวดีด
ว้าว
ดีดดีดดีด
สวยสุดยอด
มีแต่หัวไอ้คิม
สุดยอดโอ้โห
เอกเอกดีดดีดดีด
ดีนี่เอานมไปเอานมไปกินเอานมไปกิน
ยิงเลย
เอานมไปกิน
โอ้หนูให้ของ
เอานมไปกินเอานมไปกิน
นี่ไงนมเอ้ยแบ่งนมมาเดี๋ยวนี้
ชึบ
เราจะกินแค่
จะได้
เออ
ดีด
เออนี่เอานี่ไปแทนนี่นี่
เฮ้ย
อะไรอีก
ใช่มันคือ
อะไรมา
energy drink
อะไรเขาเรียกว่าอะไร
energy drink
ดี energy drink คืออะไร
นี่มีไอติมด้วย
ปี
นี่อะไร
ไอติม
ไอไอติมแดงไอติมไอติม
ไอติมนี่ไอติมเอ
โอ้ไอติม
ชึบโอ้โห
กำลังเหมาะเลยช่วงช่วงนี้
อากาศร้อนๆโอ้โห
ประเด็นคือมันเอามาจากไหนวะ
ไปก่อนละกันโอ้โห
เอามาอย่างเยอะเลย
ผมจะให้มัน
อาจจะแบบ
ดูของนั้นทุกคนนี่นี่มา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 นี่
เข้าไปร้าน พวกนั้น
กำลังใจทำไมมันกระโดดมาเนี่ยเหมือนให้เรามา
เออมานี่เออ
ใช่
ให้เรามาว่ะ
ชึบ
ลองตามมันไปเถอะ
ชึบ
ตามตาม
ชึบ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 
รู้สึกวิ่งเร็วมากกิน energy ไป
มานี่มานี่มานี่
โอ้ยเราด้วยเราด้วย
กินแล้วมีพลัง
นี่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 
ลันลันลา
อะไรมันบอกให้เปิดกล่องว่าพี่เปิดดิ
เอ้ย
โอ้ว้าว
ว้าว
สุดอะไรเนี่ยไปหามาจากไหนเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้วโอ้แน่นอนอยู่แล้ว
นี่มันรอยรวยเริ่มกิม
สุดยอดใช่ไหมสุดยอด
อะไร หนูลงเหมืองได้ด้วยว้าว
ใช่แล้ว
โคตรสุดเลยอ่ะ
นี่พิซซ่า
หนูนี่มันหนูขั้นเทพเฮ้ยนี่มัน
แฮมเบอร์เกอร์
ไอ้คิม
เนี่ย
นี่มันปีศาจ
ในในพิซซ่า
พิซซ่า
ปีศาจ
โอ้โหพิซซ่าว่ะทุกคน
โอ้อิตาลีอิตาลีโอ้เหมือนที่บ่นไว้เลย
อิตาลีแมนอิตาลีแมนนะหือ
วันนี้หมดไปเลยเฮ้ยโอ้ความฝันเราเป็น
นี่แต่ผมมีปืน
โอ้
จริง
มีปงมีปืนมาทุกคน
ชีสเบอร์เกอร์ด้วย
เอ้ยนี่มันแฮมเบอร์เกอร์เจ้าหนูนี่นายนายนี่มันดีจริงๆเลยนี่มันหนู
ชีสเบอร์เกอร์ทุกคนเดี๋ยวผมทำการดาวปรับเป็นตอนกลางคืนแล้วกันปรับแล้วปรับเป็นโหมด
มันอาจ
แสนรู้
hard
มันอาจจะเป็นพ่อครัวหนูสุดจี๊ดก็ได้นะเอก
ชึบ ครอบครัวหนูจี๊ดมีนี่มีมีน้ำนี้ด้วย
โอ้โหครูหนูสตี ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ
เออ
ชึบ
เออ
ดื้อ
มันเหมือนมันในหนังเลยอย่างเงี้ยเออ
อ้าว ตี
ตรงนี้ด้วย
หนูมันตีบ้านเราอะ
โบะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้นี่มันไวน์นี่เนาะ
เอาเอามาทำไม
ไว
<laughs> พวกเรากินไวน์ด้วยเหรอ
ชึบ หนูซ่อมบ้านนี่หนูซ่อมบ้าน
ไอ้คิม
ชึบโอ้โห
เอามันมืดแล้วอ่ะเพื่อนได้เวลานอนแล้วอ่ะ
อืม นอน
ในเวลานอนแล้วเดี๋ยวผมคุมซอมบี้ให้มันทุกคนผม
นอนเรานอนกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนอนเดี๋ยวนอนด้านบนไงเดี๋ยวนอนด้านบนเ
คุมซอมบี้ให้
เฮ้ย
ฮ้ย
ปิ้ว
เดี๋ยวสะดุ้งหมดเลย
ตกใจหมดเลยหนูนายยิงอะไรเนี่ย
หนูน้อยหนูน้อย ปิ้ว
เฮ้ยมันบอกให้เราไปทางนั้นเหรอหรืออะไร
ยิงวัว ยิงวัวยิงวัวเฉยๆยิงวัว
ไม่รู้ว่ะ
ฮู้ฮู้
ไม่รู้อะเราลองเดินไปดู
ไม่น่าใช่มั้งอ้าวใช่เหรอ
ใช่อ่ะเหมือนจะใช่นะมันให้เราเดินไป
ปิ้ว ปิ้ว
ไปตีวัว
หาอาหารเหรอ
นี่อันนี้ไป
อาหารเหรอชอบอาหารอุ้ย
โอ้
โอ้โห
ว้าวว้าวว้าว
เชื่อฮือ
นี่มันปืนไซไฟ
อ้าว
ยิงเลยคิมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวไม่ได้
ไม่ได้วะเดี๋ยวเอามา
หายไปละ
แล้ว
ทำการเป็น
ไม่เป็นไรแ
หายไปไหน
นี่แล้วกันทุกคนเป็นซอมบี้เห
ต่เราเจอซอมบี้
เออใช่
รอไหน
อุ้ย
เออฮือซอมบี้โคตรโกงอ่ะ
อุ้ย
กลายเป็นฐานไปเลย
สุดยอด
นี่ไง
เฮ้ยอู้
อืม
นี่ไง
มันหนูดีเดดีนี่
ปิ้วปิ้ว
อ่าได้ไง
มันยิงอะไรไปทางนั้นนะยิงอะไรยิงวัว
ปิ้ว ใช่แล้วยิงวัวทุกคนยิงวัว
เฮ้ยวัวนี่ไงวัว
ผมทำการเอาปืนที่มันแบบโกงๆแล้วกันทุกคน
มอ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 นี่มอ
ปืนโกงๆมีอะไรบ้างปืนโกงๆอันนี้เหรอ
มอมอเฮ้ยนั่นมัน Enderman
นี่ทุกคน
ไหน
ไอ้คิม Enderman
มองมองหน้ามองตามองหน้ามองตา
มองหน้ามองตา
แล้วก็มีนี่ไหนว่า Enderman
มองมองตานิดนึงเธอก็รู้ใจ
โอ้โหปิ้ว
อะไรเนี่ยหนูนี่มันเป็นอะไรมันเนี่ย
ปิ้ว
น้องเขายิงโดนไหมน้อง
ปิ้ว
น้องน้องน้องหนูตาย
น้องบินได้น้องบินได้
เฮ้ย Enderman ไปเลยยิ้ม
โอ้ยไปจนนะไปจนเลยอ่ะ
น้องบินได้น้องบินได้ น้องบินได้น้องบินได้โอ้โห
โอ้ชีต ตกใจเบิร์ด
โอ้โหเดี๋ยวผมทำการให้อะไรมันดีอะทุกคน
โอ้เหลือแต่หัว
ไอ้คิมนั่นมันพลพรรคซอมบี้
ฮะ
<laughs> มามันเต็มเล้ย
โอ ย
ปุ้ม
โอ้ยโอ้ยดูดูหนูช่วยดิ
บุ้มโอ้โห
จบละ
โอ้โอ้
หนูช่วยชีวิตประชาชน
โอ้โคตรเท่
โอ้ย
อะ
บุ้ม
ต่อสู้โอ้ยเชี่ย
บุ้มโอ้โหอันนี้ไป
โอ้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 
เพื่อนๆอันนี้ไป
โอ้โอ้
โอ้นั่นมันทำนี่นะ
โอ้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 หนูหนูให้หนูให้
โอ้นี่มัน
หนู
ของ
ปืนนี่นะ
ให้เอาเลยท่านคิม
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านคิมเอามัน
ปัง
ตกใจหมดเลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยวะทุกคน
โอ้ปืนยัง
ดีอยู่เร็ว
เออใช่
โอ้
ดีอยู่เร็ว
ใช่ ดีเกิน
โอ้ โอ้รู้สึกแม่นมากแม่นมาก โอ้เป็นไงยิ้มแม่น
ผมทำการให้อะไรดีอะ
รู้สึกยังไม่เจออะไรเลย
นี่กลับบ้านเนี่ยกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้นายนายนี่มันเจ๋งจริงเลยต้องเป็นหนูเทพแน่เลยยอดนักสืบหนูไงคิม
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านใช่ จะต้องสืบหนูอะหนูบินได้หนูหายไปแล้ว
ลองยิงไปมั่วอู้แรงแรง
มันไม่รู้ว่าผมไปไหนมันไม่รู้ว่าผมไปไหนทุกคน
โอ้โอ้นี่ไงมันคือยอดนักสืบหนูไงคิมในเรื่องนั้นน่ะ <laughs> ต้องใช้แน่ๆเลย
เออเดี๋ยวผมจะ
เรื่องไหนวะ
อ่ะ
ทำการทำบ้านให้พังนะทุกคน
แหมไม่รู้ว่าหนูแฮมสเตอร์ที่เป็น
เดี๋ยว
อ๋อเออจบละ
สายลับอ่ะ แล้วหนูอยู่ไหนอ่ะ
หนูไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่ไม่ไม่เราอ่ะควรไปนอนหรือเปล่า
เออต้องนอนแล้วมั้ง
เดี๋ยวหนูอยู่ในบ้านก็ไม่ใช่หนูอยู่ในบ้านหลังคา
หนูหายไปไหนแล้ว
ตุ้มเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย เอ้า
เฮ้ยบ้านพัง
บ้านหอย
เฮ้ย
อ่ะจบละ
บ้านหายทุกคน
เอาแล้วยิมอ่ะเอ้ย
บ้านหายได้ไงอ่ะบ้านหายได้ไงอ่ะ
นี่ไงซอมบี้ นี่
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวหนูซ่อมให้เดี๋ยวหนูซ่อมบ้านให้นี่
สรุปหนูหนูทำอะไร
นี่หนูซ่อมบ้านให้
ง ไอ้หนูทำอะไรอ่ะไอ้คิม
หนูทำบ้านให้นี่หนู
อะไร
หนูสร้างบ้านหนูสร้างบ้าน
ชิบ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 
อ๋อรื้อรื้อถอนสร้างใหม่อ๋อนึกว่าจะไปเป็น
โอ้โห
เออ
ศัตรู
ไม่ได้เป็นศัตรูหนูไม่ได้ทำ
ตกใจเลยนึกว่าหนูจะทรยุทธ์
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้
เออใช่นึกว่า
<laughs> ตกใจ
ทำ
ว่า
เบิร์ด
จี๊ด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 
นึกว่าแบบเลี้ยงเลี้ยงเสียข้าวสุกอะไรงี้
เอาเรียกเสียข้าวสุกว่ะ
เอ้ ยหนูสร้างบ้านว่ะเอ้ยเอา
เรียกเสียข้าวสุกนะใช่ไหม
เออ
เรียกเสียข้าวสุกนะใช่ไหมนี่นี่ไปนี่ไปนี่ไป
เรื่องอ่ะ นี่มันหนูพลังวิเศษ โอ้โอ้โอ้ไอติมโอ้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 เอ้ยเอ้ยคิม
เอาของกินไม่หมด
มีโอริโอเลยว่ะโอริโ
คาราเมลด้วย
เอ
อ
สุดว่ะ
หนูคนนี้มันสุดอยู่แล้วโอ้โหทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไอคิมและช่องไอเอกด้วยนะครับผมทุกคน
แต่ว่าเราเราไม่มีกล่องเราน่าจะควรสร้างกล่อง
สร้างกล่องใช่ไหม
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ของเต็มตัวเลย
สร้างกล่องใช่ไหมโบะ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 
อ๋อ
อ๋อนี่ไงกล่อง
โบะโบะนี่ผมจะให้ของมัน
นี่ไง
อ่าเมื่อกี้ไม่เห็นมี
ฉันรอที่ฉันได้กล่องมาเลยแบบเนี้ยเขาตั้งมาหนูว่าตั้งมาเลยอะดู
เออถึงขั้นตอนที่เศร้าที่สุดแล้วทุกคน
เออหนู
สิ
หนูอีกแล้ว
มีเตาเผาด้วยนะ นี่มันแอปเปิลเคลือบช็อกโกแลตจัดเอาเฮู้ยไปละ
หน หนูต้องไป
หนูจะบอกอะไร
อะไรอะเรา
แล้วเอ้ยเขียนผิดอีกแล้ว
หนูหนูต้องไปแล้ว
หนูต้องไปแล้ว
ฮะ หนูไปแล้วเหรอเอาหายไปเลยอ๋ออยู่นี่
หนูจะ ไปหาแม่
โอ้เขาเขาอาจจะไปหาครอบครัวหนูเขาก็ได้นะ
หนูจะไปหาแม่
อ๋อ หนูจะไปหาแม่เอ้ย
หนูหลงมา
หนูตัวนี้พัดพามาจากแม่นี่เองแล้วเราช่วยเราหนูตัวนี้ไว้หนูลง
หนูหลงมา
อืมหลง
มา
ใช่
มา
เอาแล้วจำทางได้แล้วเหรอ
จำได้แล้ว
โอ
อะไรหรือหรือแค่มาอาศัยแบบเออเออบ้านเรา
้ โอ้จำได้แล้วโอ้
เขามาอาศัยบ้านเราชั่วคราวไงแบบ
โอ
คุณ
เขาไม่มีอาหารไม่มี
้
มาก
ที่จะไปไง
โอ
ๆนะ
้
ที่เลี้ยงดู
แล้วมาเจอกับเราโอ้ยโชคดีมากเลยนะ
เรา
ใช่
โชคดีมากเลยนี่
อืม
ขอบคุณมากนะที่เลี้ยงดูเราอุ้ย
งือ
อืมงอ
ตีมปรึม จะร้องไห้งื้องื้อด้วย
พวกคนด
อื
ี
ม
พวกคนดี
งื้อ เราต้องจากลานายแล้วเจอรี่
พวกคนดี อืม
ตั้งชื่อนะ
ไปแล้ว
เราตั้งชื่อซะเมื่อไหร่
เจอรี่
โห
เรียกว่า
เราไป
เจอรี่
แล้วนะ
ไอ้เจเรมี่ไอ้เจเรมี่
อื ม ร้องแล้ว
เจอมี่ อะไร
เขียนอะไรอ่ะ
ว่าเขียนด้านนี้ดิ
เราต้องไปแล้วนะอืมร้อง
อืม
พวกคนดีเอาว่ะ
เร็ว อืม
เออลองเงี้ยวเราเราเจอกันนะ
อืม
โอเคหนูน้อย
อืม บายบาย
ไอ้ไอ้นี่มันมาเผือกเลย
นะ มีอะไร
เออใช่
จะบอกเราไหม
อู้หล่าล่าบายบายนะเรามีอะไรจะมีอะไรจะบอกเราไหมก็อย่าไป
อืมบ๊ายบายครับ
อืม
หลงทางที่ไหนอีกนะเจ้าหนูน้อย
ได้เลยได้เลยไม่หลงไม่หลง
โอ้ว่างๆก็แวะมาหาได้นะหนูมีชีสอยู่เยอะแยะ
ได้เลยได้เลยได้เลยโอ้โห
ใช่เรามี
อ่า
ทุกคน
ชีสให้กินด้วยเนี่ย้
เราไปแล วอืม
เราไปแล้วบ๊ายบาย
บายบายนะเจ้าหนู
อืม
อืม
หนูน้อยไปแล้วหนู
มีคนมารักกูด้วยมากอดกู
หนูน้อยไปแล้วหนูน้อยไปแล
สักวันเรา
กอ้ดเจ้าหนู
ว
จะเจอนอยใหม่บ๊ายบายเจ้าหนู
บ๊ายบาย
ดูหน้ามันสิ
กอด
อือหน
แล้วกอดเจอูรี
ห่นูน้อยไปแล้วหนูน้อยไปแล
เจเรมี
เจ่อมี่
วหนูน้อยไปแล
ไอ้จอม้บี้เวน
ว